สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ "เล่าก่อนนอน" อีกครั้ง ในค่ำคืนที่ความมืดโรยตัวลงมาโอบล้อมทุกสิ่ง และความเงียบเริ่มทำหน้าที่ของมัน เสียงเดียวที่ควรจะอยู่เป็นเพื่อนคุณในยามนี้ คือเสียงของผม และเรื่องราวที่เราจะดำดิ่งไปด้วยกัน มหานครกรุงเทพ เมืองที่ไม่เคยหลับใหล แสงสีที่สาดส่องอยู่ทุกมุมถนน ตึกระฟ้าที่แข่งขันกันเสียดแทงขึ้นไปบนท้องฟ้า ชีวิตชีวาของผู้คนนับล้านที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่คุณเชื่อไหมครับว่า ในใจกลางของเมืองที่สว่างไสวแห่งนี้ ยังมีมุมมืดที่ถูกทอดทิ้ง มีพื้นที่ซึ่งกาลเวลาได้หยุดนิ่ง และถูกกลืนกินด้วยความเงียบงัน สถานที่ที่แสงไฟจากเมืองใหญ่ส่องไปไม่ถึง และเป็นที่ซึ่งเรื่องราวบางอย่างมันเคยจางหายไปไหน วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในย่านที่หลายคนรู้จักกันดี ย่านรามคำแหง สถานที่แห่งนี้ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการบนแผนที่ มันเป็นเพียงซากปรักหักของความฝัน คือโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ที่เคยถูกวาดหวังไว้ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอันโอ่อ่าของผู้คน แต่แล้ววิกฤตการณ์ทางการเงินเมื่อกว่า 20 ปีก่อน ก็ได้พรากอนาคตของมันไปอย่างไม่มีวันกลับ สิ่งที่หลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ คือโครงสร้างคอนกรีตที่ถูกแดดเลียฝนสาดจนผุกร่อน ตึกหลายสิบหลังที่ยืนต้นตายอย่างเงียบๆ เถาวัลย์และวัชพืชเลื้อยพันไปทั่วทุกอณู ราวกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม ราวกับว่าธรรมชาติกำลังทวงคืนพื้นที่ของมันอย่างช้าๆ ในตอนกลางวัน มันอาจจะดูเป็นเพียงโครงการร้างธรรมดาธรรมดาที่น่าเสียดาย แต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว สถานที่แห่งนี้จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างรู้ดีว่า ไม่ควรย่างกรายเข้าไปในเขตพื้นที่รกร้างแห่งนั้นในยามวิกาล ไม่ใช่เพราะกลัวอันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานหรือมิจฉาชีพ แต่เป็นอันตรายในอีกมิติหนึ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน เรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงกันปากต่อปากมานานนับสิบปี คือเรื่องราวของเสียงปริศนา ที่มักจะดังแว่วออกมาจากใจกลางของหมู่บ้านร้างแห่งนั้น ในคืนที่เงียบสงัดที่สุด เสียงที่ว่านี้ไม่ได้มีเพียงเสียงเดียวครับ แต่มันคือสองเสียงที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่กลับสร้างความหวาดผวาให้กับผู้ที่ได้ยินได้อย่างเท่าเทียมกัน เสียงแรกคือเสียงร้องไห้ของทารกน้อย เป็นเสียงสะอื้นที่ฟังดูเจ็บปวดและโหยหา มันดังแว่วมาตามสายลม บางครั้งก็ฟังดูเหมือนอยู่ไกลออกไป แต่บางครั้งมันกลับเหมือนดังอยู่ข้างๆหู ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังอุ้มเด็กทารกที่มองไม่เห็น เดินวนเวียนอยู่ท่ามกลางซากตึกเหล่านั้น และเสียงที่สอง ซึ่งน่าขนหัวลุกไม่แพ้กัน คือเสียงหัวเราะของผู้หญิง มันไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งความสุขหรอกนะครับ แต่มันเป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยียบ แฝงไปด้วยความเย้ยยันและคลุ้มคลั่ง มันมักจะดังขึ้นหลังจากที่เสียงเด็กร้องไห้เงียบลงไป ราวกับว่าเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดนั้น ตำนานของสถานที่แห่งนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่มันยังมีชีวิตอยู่ ในช่วงของการก่อสร้าง ว่ากันว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่เร่งรีบอย่างมาก มีการทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเพื่อแข่งกับเวลา และแน่นอนครับว่าเมื่อมีความเร่งรีบ ความปลอดภัยก็มักจะถูกมองข้ามไปเสมอ มีเรื่องเล่าว่าเคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นในพื้นที่ก่อสร้างแห่งนี้หลายต่อหลายครั้ง มีคนงานจำนวนไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตลง ไม่ว่าจากการพลัดตกจากที่สูง วัสดุก่อสร้างหล่นทับ หรือเหตุไม่คาดฝันอื่นๆ แต่ด้วยความเร่งรีบของโครงการ เรื่องราวเหล่านี้กลับถูกทำให้เงียบเชียบ ศพของพวกเขาอาจจะถูกนำออกไป แต่ดวงวิญญาณของพวกเขาเล่าว่ากันว่ายังคงสถิตและผูกพันอยู่กับสถานที่ที่พวกเขาได้ฝากชีวิตเอาไว้ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงไม่ไปไหน เพราะพวกเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน เป็นตายที่เรียกว่าตายโหง และที่สำคัญคือ พวกเขาไม่เคยได้รับการทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างถูกต้องตามประเพณี ดวงวิญญาณของพวกเขาจึงยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น กลายเป็นผู้เฝ้ารักษาโครงการที่ไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ไปโดยปริยาย เสียงร้องของเด็ก เสียงหัวเราะของผู้หญิง มันคือเสียงของใครกันแน่ เป็นเพียงหนึ่งในดวงวิญญาณของคนงานที่เสียชีวิต หรือมีเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าเศร้าไปกว่านั้น ซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงที่ผุพังเหล่านั้น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยท้าทายความมืด และย่างเท้าเข้าไปในดินแดนต้องห้ามแห่งนี้ เรื่องราวที่พวกเขาได้พบเจอ มันอาจจะยืนยันได้ว่าตำนานที่เล่าขานกันมา อาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า
หลังจากที่เราได้ทราบถึงตำนานความเป็นมาของหมู่บ้านร้างย่านรามคำแหงแห่งนี้กันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาฟังเรื่องราวจากปากคำของพยาน ผู้ที่เคยสัมผัสกับความผิดปกติของสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเอง เรื่องราวเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากหลายแหล่ง ทั้งจากคำบอกเล่าของอดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย กลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปลองของ หรือแม้แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง เรื่องแรกเป็นเรื่องของชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ผมขอสมมุติชื่อเขาว่าลุงสมนะครับ ลุงสมเคยทำงานเป็นรปภ. เฝ้าพื้นที่โครงการร้างแห่งนี้ อยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อน ตอนนั้นบริษัทรักษาความปลอดภัยที่แกทำอยู่ได้รับว่าจ้างให้ส่งคนมาเฝ้า ไม่ใช่เพื่อป้องกันผีสางอะไรหรอกครับ แต่เพื่อป้องกันคนเข้ามาลักลอบขโมยเศษเหล็กหรือสายไฟที่ยังพอหลงเหลืออยู่ ลุงสมเล่าว่าคืนแรกๆของการทำงานก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แกจะเดินตรวจตราบริเวณรอบนอกเป็นรอบๆ แล้วก็จะกลับมานั่งที่ป้อมยามเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าโครงการ ความเงียบคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับแกในตอนนั้น มันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น แต่แล้วในคืนที่ 4 เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ไม่มีแม้แต่แสงดาว ลุงสมกำลังนั่งสับหนกอยู่ในป้อมยาม จู่ๆแกก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนคนผิวหวากแว่วมาจากด้านในโครงการ ตอนแรกแกก็คิดว่าเป็นพวกขโมยจึงรีบคว้านไฟฉายคู่ใจ แล้วเดินย่องๆเข้าไปดูอย่างเงียบเชียบ แกสาดไฟฉายไปทั่วบริเวณ แต่ก็ไม่พบวี่แววของใครเลย มีเพียงแต่เงาของเสาและโครงตึกที่ทอดตัวยาวเหยียดน่ากลัว แกจึงคิดว่าคงจะหูแว่วไปเอง แต่พอกำลังจะหันหลังกลับเท่านั้นแหละครับ ลุงสมก็ได้ยินมันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงผิวหวาก แต่เป็นเสียงหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆของผู้หญิง มันดังมาจากชั้น 2 ของตึกหลังหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่แกยืนอยู่ ขนทั้งตัวของลุงสมลุกชันขึ้นมาทันที แกยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อเมือดป้งผุดขึ้นมาเต็มหน้าผาก ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อน เสียงหัวเราะนั่นดังอยู่ประมาณ 10 วินาทีแล้วก็เงียบไป แต่ความเงียบที่กลับมาในครั้งนี้ มันน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า ลุงสมตัดสินใจวิ่งกลับมาที่ป้อมทันทีโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย คืนนั้นทั้งคืนแกไม่ได้หลับ ไม่ได้ออกไปตรวจตาที่ไหนอีก นั่งสวดมนต์อยู่ในป้อมจนสว่างคาตา หลังจากคืนนั้นลุงสมก็ไปขอลาออกทันที แกบอกว่าเงินค่าจ้างเท่าไหร่ ก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเจอ แกยืนยันว่านั่นไม่ใช่เสียงคนอย่างแน่นอน มันเป็นเสียงที่เย็นยะเยือกและไร้ซึ่งชีวิตชีวา เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องเล่าจากกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่นิยมการไปสำรวจบ้านร้าง หรือที่เรียกกันว่า UBEX Urban Exploration พวกเขาได้ยินกิตติศัพท์ของหมู่บ้านร้างแห่งนี้มานาน และด้วยความคึกคะนองตามประสาวัยรุ่น จึงได้นัดแนะกันไปลองของในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ไปพร้อมทั้งไฟฉายแรงสูง กล้องวิดีโอ และเครื่องบันทึกเสียง หวังว่าจะได้เก็บหลักฐานอะไรเด็ดๆ กลับมาอวดเพื่อนๆ เมื่อไปถึงที่นั่น บรรยากาศมันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้เงาของตึกร้างดูบิดเบี้ยว และมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่าประหลาด พวกเขาเดินสำรวจเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ผ่านซากปรักปราหักพัง และกองวัสดุก่อสร้าง ทุกอย่างเงียบสงบ มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาเองที่ดังก้องอยู่ในความมืด จนกระทั่งพวกเขาเดินมาถึงบริเวณใจกลางของโครงการ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างโล่ง ทันใดนั้นเอง หนึ่งในกลุ่มก็ได้ยินเสียงสะอึกคลื่นเบา เหมือนเสียงเด็กทารก เขารีบสะกิดบอกเพื่อนๆ ทุกคนหยุดนิ่งและเงี่ยหูฟัง และพวกเขาก็ได้ยินมันพร้อมกัน เสียงร้องไห้ของเด็กทารกที่ฟังดูเศร้าสร้อยและทรมาน มันดังมาจากทิศทางไหนก็ไม่สามารถระบุได้แน่ชัด มันเหมือนกับลอยมาตามอากาศและอยู่รอบๆตัวพวกเขา ความคึกคะนองทั้งหมดหายวับไปในทันที เหลือเพียงความกลัวที่เข้ามาจับขั้วหัวใจ พวกเขาเริ่มสาดไฟฉายไปรอบๆตัวอย่างลนลาน พลางตะโกนถามว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไหม แต่คำตอบที่ได้กลับมามีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองและความเงียบ และเสียงร้องไห้ของเด็กที่ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีป่าราบก็เกิดขึ้น เมื่อกล้องวิดีโอที่เพื่อนคนหนึ่งถืออยู่ดับวูบลงไปเฉยๆ ทั้งที่เพิ่งชาร์จแบตมาเต็ม จากนั้นไฟฉายในมือของแต่ละคนก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับๆเหมือนไฟจะหมดพร้อมกันอย่างน่าประหลาด วินาทีนั้นเองที่เสียงเด็กร้องไห้ได้เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่แหลมสูงจนแสบแก้วหู ไม่ต้องมีใครให้สัญญาณ ทุกคนต่างพากันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งกลับไปทางที่พวกเขาเข้ามาโดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว พวกเขาวิ่งฝ่าความมืดออกมาถึงถนนใหญ่ และไม่เคยคิดจะหวนกลับไปที่นั่นอีกเลย สิ่งที่น่าแปลกก็คือ เมื่อออกมาถึงที่สว่างแล้ว ไฟฉายทุกบอกกลับมาใช้งานได้ปกติ และกล้องวิดีโอก็เปิดติดเหมือนเดิม แต่ไฟล์วิดีโอล่าสุดที่บันทึกไว้ กลับว่างเปล่า ประสบการณ์เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาเล่าต่อ ยังมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆอีกมากมาย บางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาดำวูบวาบเคลื่อนไหวไปตามชั้นต่างๆ ของตึกในยามค่ำคืน บางคนก็เคยได้ยินเสียงเหมือนคนงานกำลังตอกเหล็ก หรือลากของหนักๆ ทั้งที่มันเป็นสถานที่รกร้างมานานกว่า 20 ปีแล้ว สิ่งเหล่านี้คืออะไรกันแน่ เป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัวในความมืด หรือเป็นหลักฐานการมีอยู่ของพลังงานลี้ลับที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในซากปรักปราหักพังเหล่านั้น และในส่วนสุดท้าย เราจะมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ และบทสรุปของตำนานอาถรรพ์แห่งนี้กันครับ และแล้วก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของเรื่องราวในค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับ จากตำนานที่เล่าขาน จากประสบการณ์ของผู้ที่เคยเข้าไปสัมผัส ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นของหมู่บ้านร้างแห่งนี้ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างทางกายภาพ แต่มันยังเป็นพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด และไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ตอนนี้เราลองมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันดูนะครับ ทำไมต้องเป็นเสียงเด็กร้องไห้ และเสียงผู้หญิงหัวเราะ ทำไมต้องเป็นสองเสียงนี้โดยเฉพาะ มีข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่เคยพูดถึงกันเอาไว้ แต่ไม่ค่อยมีใครหยิบยกขึ้นมาพูดถึงบ่อยนัก ว่ากันว่า ในบรรดาคนงานก่อสร้างที่เสียชีวิต ณ ที่แห่งนั้น มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งรวมอยู่ด้วย พวกเขาเป็นคนงานที่มาจากต่างจังหวัด มาสู้ชีวิตในเมืองหลวง พร้อมกับลูกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน ฝ่ายสามีทำงานเป็นช่างก่อสร้าง ส่วนภรรยาก็รับจ้างทำงานเล็กๆ น้อยๆ อยู่ในแคมป์คนงาน และเลี้ยงลูกไปด้วย ในวันเกิดเหตุ มีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น แผ่นปูนขนาดใหญ่ได้ร่วงหล่นลงมาจากชั้นบน ทับร่างของสามีเสียชีวิตคาที่ แต่โศกนาฏกรรมยังไม่จบเพียงเท่านั้น แรงสั่นสะเทือนจากอุบัติเหตุ ได้ทำให้สิ่งของที่วางอยู่ใกล้ๆ แคมป์คนงาน พลัดตกลงมาทับร่างของทารกน้อยจนเสียชีวิตตามไปอีกคน หัวใจของผู้เป็นภรรยาและแม่ได้แตกสลายลงในวันนั้น เธอสูญเสียทั้งสามีและลูกไปพร้อมกัน ว่ากันว่าหลังจากนั้น เธอก็กลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน ไม่พูดไม่จา เอาแต่ร้องไห้สลับกับหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอยู่ตลอดเวลา ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองตามครอบครัวของเธอไป ณ สถานที่ก่อสร้างแห่งนั้นเอง หากเรื่องเล่านี้เป็นจริง มันก็อาจจะเป็นคำตอบของทุกสิ่ง เสียงของทารกร้องไห้ อาจจะเป็นเสียงของดวงวิญญาณบริสุทธิ์ที่ยังคงวนเวียนตามหาอ้อมกอดของพ่อและแม่ และเสียงหัวเราะของผู้หญิง ก็อาจจะไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งความสุขหรือความเย้ยหยัน แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ปนเปื้อนด้วยน้ำตา เป็นเสียงร่ำไห้ของดวงวิญญาณที่แตกสลาย และยังคงไม่ไปไหน เฝ้าวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งความทรงจำอันแสนเจ็บปวดของเธอตลอดกาล เรื่องราวของดวงวิญญาณคนงานคนอื่นๆ ก็เช่นเดียวกัน พวกเขาก็อาจจะยังคงทำงานของพวกเขาต่อไปในอีกมิติหนึ่ง ยังคงตอกตะปู ผสมปูน สร้างบ้านที่ไม่มีวันเสร็จ เพราะจิตสุดท้ายของพวกเขายังคงผูกพันอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยังทำไม่สำเร็จ แน่นอนครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อและตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา อาจจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆ มาพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่สำหรับสถานที่ที่ถูกทอดทิ้ง และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าเช่นนี้ บางทีความรู้สึกและบรรยากาศก็เป็นหลักฐานในตัวเองได้ดีที่สุด ผมขอย้ำเตือนผู้ฟังทุกท่านนะครับ ว่าการเข้าไปในพื้นที่รกร้างนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องราวลี้ลับที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ แต่ยังรวมถึงอันตรายทางกายภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทั้งโครงสร้างที่ไม่แข็งแรง สัตว์มีพิษ หรืออาชญากรรมต่างๆ สถานที่เหล่านี้ควรจะถูกปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา ให้ความทรงจำและเรื่องราวของมันถูกเก็บรักษาไว้ในความมืดและความเงียบ จะเป็นการดีที่สุด เราในฐานะคนนอกทำได้เพียงรับฟังเรื่องราวของพวกเขาด้วยความเคารพ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ดวงวิญญาณทุกดวงที่ยังคงสถิตอยู่ ณ ที่แห่งนั้น หวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการ และเดินทางไปสู่สุคติภพเสียที และในค่ำคืนนี้ ขณะที่คุณกำลังจะข่มตาหลับ ลองเงี่ยหูฟังเสียงรอบๆ ตัวคุณให้ดีนะครับ คุณแน่ใจแล้วหรือ ว่าเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างนั้น เป็นเพียงแค่เสียงของลมจริงๆ สำหรับคืนนี้เรื่องราวจาก LaoKornNorn ก็ได้จบลงแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความบันเทิง และความตระหนกขวัญกันไปพอสมควร อยากให้เราไปเสาะหาเรื่องราวลี้ลับขนหัวลุกจากที่ไหนมาเล่าให้ฟังกันอีก ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์ และพร้อมจะนำเรื่องที่คุณสนใจมาเรียบเรียงให้ฟังกันในตอนต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามช่อง LaoKornNorn ของเราไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ